สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้าตรงนี้เป็นกำลังใจเจ๊ดำและทีมงานง่ายๆนะจ๊ะอีกหรอดทุกคนนะขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวเชียวเอ้าไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมนี่ของเมื่อคืนกันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมันที่ FA ครับของประเทศไทยแล้วนะไทยแลนด์ FA ครับนะจ๊ะราชบุรีถล่มแป้ยูไนเต็ดไป7-1 สุโขทัยก็แพ้คาบ้านให้กับเมืองทองยูไนเต็ดไป2-5 นครราชสีมานะจ๊ะก็คาบ้านให้กับ BG ปทุมยูไนเต็ดไป1-3อ่ะไปดูฟุตบอลถ้วยนะจ๊ะของคูเวตนะเมื่อคืนนี้ทางด้านของอัลจาร่าเปิดบ้านแพ้อัลคูเวตไป 1-6 ต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียนะจ๊ะเป็นอินเดียซูเปอร์คัพนะจ๊ะยักษ์หน้าและก็ยักษ์เอวเมื่อคืนนะจ๊ะนะจ๊ะหนึ่งคู่นะมุมตึกเฮ้มุมไบซิตี้นะเปิดบ้านถล่มเชนนายินไป4-0นะจ๊ะยักษ์หน้าและก็ยักษ์เอวอ่ะไปดูกาโชสไตอิตาลีนะจ๊ะเมื่อคืนนี้คู่ใหญ่ๆนะเจนัวลาซิโอนะจ๊ะปาม่ายูเวนตุสเป็นยังไงดูหน้าจอเลยนะลาลิกาสเปนนะจ๊ะอาราเบสเจอกับเรอัลโซเซดัดสกอร์แบบไหนดูเอาเลยนะแล้วก็ทิ้งท้ายคู่ดึกที่เกตาเฟ่เจอกับราชาชุดขาวเรอัลมาดริดจบยังไงเบิงตีล่ะปิดท้ายกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจ๊ะเมื่อวานนี้นะทางด้านของไอ้เป็นใหญ่ไฟเป็นอย่างอาร์เซนอลดวลกับคริสตัลพาเลสในลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะจ๊ะเมื่อคืนนี้นะถ้าเตะกันเนี่ยอาร์เซนอลถ้าชนะก็ลิเวอร์พูลก็ยังไม่เป็นแชมป์ไปรอลุ้นสุดสัปดาห์กับสเปอร์สำหรับลิเวอร์พูลนะจ๊ะผู้พิพรีนะแต่ถ้าอาร์เซนอลเมื่อคืนแพ้คริสตัลพาเลสไปเนี่ยจบเลยลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกทันทีนั่นเองนะจ๊ะเพราะนั้นดูเอาสกอร์ว่าจบแบบไหนนะฮะ อันนั้นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่ของเมื่อคืนนี้นั่นเองนะจ๊ะแท้แด อันนะ อ่ะ เห็นไหมเห็นไหมอันนั้นนั่นแน่วันนี้นะจ๊ะเรื่องเล่าเซ้าซี้ของเราวันนี้อยู่กับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่งนะจ๊ะทุกคนขอบคุณด้วยนะจ๊ะกับผู้สนับสนุนสุดน่ารักนะที่ก็แวะเวียนมาหาเราอยู่ตลอดเลยสำหรับไข่กรูมมิ่งนั่นเองนะจ๊ะที่จะแวะมาทักทายพวกเราอยู่เรื่อยๆเลยนะพวกแกนะเพราะว่าเจ๊เองเนี่ยใช้อยู่แล้วอันนี้บอกเลยนี่ที่บ้านเนี่ยมีสีนี้สีดำแบบนี้ ใช้ง่ายสะดวกมากอย่างที่เจ๊ดำเคยบอกไปบ่อยๆนะว่าการกำจัดขนเนี่ยไม่ว่าจะเพศไหนสภาพไหนสวดทรงของอวัยวะจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะมันจำเป็นมากๆพวกแกอย่างเจนี่โอ้โหชัดเจนทำงานด้วยเตะบอลเนี่ยเหงื่อมันออกเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยนะความอับชื้นแบคทีเรียสะสมจากเหงื่อกลิ่นไม่พึงประสงค์อีกด้วยเพราะฉะนั้นการมีไข่กรูมมิ่งเข้ามาเป็นตัวช่วยนะจ๊ะเจ๊บอกเลยว่าสบายหายห่วงมากๆเลยนะบางคนอาจจะกลัวบอกเจ๊ไม่เคยอะ ไถเถยไปเนี่ยมาโกนแบบเนี้ยมันจะบาดหรือเปล่าเจ๊ดำบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเพราะว่าเขามีนวัตกรรม Safe Tech นะพวกแกนะอ่อนโยนต่อน้องชายไม่บาดแล้วก็ไม่คันนะ อ่ะเอางี้หลายคนบอกไม่บาดจริงเปล่าเจ๊เชื่อได้เปล่าอย่างนั้นอย่างนี้ดูเลยเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ไฟติดปั๊บแล้วมีเสียงเห็นไหมได้ยินเสียงไหม นี่ติดแล้ว นี่ โกนกันอย่างนี้เลยนี่เห็นนี่เห็นไหม นี่ โกนแขนกันเลยนี่นี่ตรงข้อศอกนี่ย่นย่นนี่ย่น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 นี่โกนไถได้เลยนี่สะดวกสบายมากนี่เห็นไหม เห็นไหม นี่ สะดวกมากนี่เลยบอกเลยเพราะอะไรรู้ไหมปลอดภัยหายห่วงจะเป็นมือใหม่มือเก่านะจ๊ะเพราะว่านี่เป็นการเล็มใบมีดเนี่ยจะอยู่ด้านในนะไม่สัมผัสกับผิวโดยตรงตรงย่นๆเนี่ยเราก็ดึงให้มันตึงๆนะก่อนจะทำการเล็มใช่ไหมจ๊ะที่สำคัญเนี่ยนะเล็มได้ทุกส่วนนะจ๊ะใช้เสร็จเนี่ยล้างน้ำได้เลยกันน้ำ 100% ใครที่ไม่อยากให้สั้นเกินไปเนี่ยเขามีแบบตัวรองหวีมาเสียบกึก แล้วก็ค่อยไถได้เลยนะจ๊ะมีรองหวีแบบนั้น2ขนาดนะรับประกัน1ปีเต็มอ้าวบอกเลยนะว่ามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด3สีนะจ๊ะสีดำสีเบจแล้วก็สีฟ้าก็ไปจัดกันได้เลยนะพวกแกนะเผื่อจะซื้อให้แฟนก็เลือกสีได้สีที่เขาชอบเนี่ยมี3สีก็ลองเลือกดูกันแล้วกันนะจ๊ะและเที่ยงคืนของวันนี้นะ24เมษายนพวกแกลดส่งท้ายเดือนเมษายนนะจ๊ะเหลือเพียง 1,400 บาทวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะและยังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวท้ายคลิปเจ๊มีโปรลับนะจ๊ะที่ทางไข่กรูมมิ่งเนี่ยเขาแอบกระซิบมาเขาบอกมาเลยเพราะนั้นเดี๋ยวเจ๊มาบอกรอช่วงท้ายคลิปนะจ๊ะแต่ย้ำนะว่าเที่ยงคืนวันนี้24เมษายนลดส่งท้ายสุดๆเลยเหลือเพียง 1,400 บาทเท่านั้นส่วนโปรลับเหรอ <laughs> ดูข่าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวจบคลิปช่วงท้ายรอติดตามนะจ๊ะกับไข่กรูมมิ่ง อ้าวนั่นคือเรื่องราวดีๆจากไข่กรูมมิ่งนะจ๊ะทีนี้เราไปดูข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกกันเลยก็แล้วกันนะพวกแกนะไปกันที่เดอะมิเรอร์นะจ๊ะสื่ออังกฤษเขารายงานออกมาเนี่ยเจ๊ดำบอกแบบนี้ฟังหูไว้3หูนะสำหรับสื่อนี้เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเจ๊ดำเนี่ยนะจ๊ะเดินหน้าไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลหน้าภายใต้การทำงานกับรูเบนอโมริมเนี่ยนะโดยมีกองหน้าตัวสายยันเฮ้ตัวเป้าทีมชาติไนจีแพลบเฮ้ไนจีเรียอย่างวิกเตอร์โอซิเมนนั่นเองนะจ๊ะศูนย์หน้าตัวยืมนะจากนาโปลีที่ไปอยู่กับกาลาตาสรายตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยเร่งในการเซ็นสัญญากับโอซิเมนให้ได้ภายในช่วงจบซีซั่นนี้เนี่ยนะค่าตัว 40 ล้านปอนด์เพราะรูเบนอโมริมหรือว่าเดอะหนวดของเราเนี่ยนะแจ้งไปยังบอร์ดบริหารเรียบร้อยว่าตัวนี้จะเอาล็อกเป้าจะเอาตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะโดซิเมนเนี่ยนะโดนนาโปลีส่งตัวไปเล่นในตุรกีกับกาลาตาสรายนะจ๊ะแบบยืมตัวนะเพราะว่าหลังจากการย้ายไปกับเชลซีกับการย้ายไปเล่นในซาอุดิโปรลีกเนี่ยมันล้มเหลวในวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์นั่นเองทีนี้เนี่ยสัญญาของโอซิเมนกับนาโปลีก็เข้าสู่ปีสุดท้ายด้วยนั่นแปลว่าการย้ายทีมที่เคยตั้งไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยค่าตัวประมาณ100ล้านปอนด์120ล้านปอนด์ที่ออเรโลเดลลาเรนติสประธานจอมตื่นของนาโปลีเขาวางไว้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วสัญญาเหลือปีเดียวก็เลยจะลดลงมาเหลือประมาณที่40ล้านปอนด์นั่นเองนะจ๊ะซึ่งดูแล้วยูไนเต็ดก็น่าจะเดินหน้ากับดีลนี้อย่างจริงจังเพราะอะไรโอ้โหรัสมุสเดอร์สกินชิพฮอยลุนไอ้นี่ในพรีเมียร์ลีก28นัดยิง3ลูกทั้งฤดูกาลนี้ทุกรายการยิง8ลูกเงี้ยไหวเหรอโจชัวเดอะดีล่าเต็มแต่เดมแต่เดม เต็ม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 อ่ะเซิร์กเซ่อาจารย์ดูของพี่บอบูเขาก็ยังไว้ใจไม่ได้แถมมีการบาดเจ็บรบกวนด้วยนะจ๊ะ โดยศูนย์หน้า 2 คนนี้ค่าตัวก็รวมกันทะลุ100 ล้านปอนด์แล้ว ยิงรวมกัน 6 ลูกในพรีเมียร์ลีกเนี้ยไหวเหรอ ไม่ไหวอะเด้ส่วนโอซิเมนเนี่ย 25 นัดในตุรกีซูเปอร์ลีกเนี่ยนะจ๊ะยิงไป 21 ประตูนะ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะ นอกจากเดอะมิเรอร์รายงานแล้ว Sky Sport ก็รายงานว่ายูไนเต็ดพร้อมดึง 2 ตัวเลยในรวดเดียวนะจ๊ะ กองหน้าตัวเป้านั่นคือวิกเตอร์โอซิเมนแล้วก็เลียมดีแลบของอิปสวิชทาวน์นั่นเอง ส่วนมาตุสคุณปู่เฮ้คุณย่าเนี่ยจากวูฟ 62.5 ล้านปอนด์เป็นตำแหน่ง double ten ก็ไม่น่ามีปัญหาในการเซ็นสัญญาเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเองนะจ๊ะนั่นแปลว่าถ้าได้ตามนี้นะยูไนเต็ดจะเพิ่ม 3 ตัวรุกเลยนะ คุณย่าดีแลบแล้วก็โอซิเมนนั่นเอง เอาดิวะ น่าสนใจเว้ยดีลพวกนี้นะ แต่ก็รับประกันอะไรไม่ได้นะ ก็ว่ากันไป ถือก็มีข่าวก็ดีกว่าเงียบๆกันแล้วกันเนาะอ่ะทีนี้ไปดูกันที่เควินเดบรอยน์ในกระเทยกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะ playmaker ทีมชาติเบลเยียมของแมนซิตี้ในวัย 33 ปี จะหมดสัญญาซิตี้ในช่วงจบฤดูกาลนี้ และไม่มีการต่อสัญญาออกไปเจ้าตัวก็บอกเลยว่าช็อกโอ้อยู่ดีสโมสรไม่ยื่นสัญญาใหม่มาให้เนี่ยนะตอนนี้ก็เลยเปิดรับทุก option ทุกทางเลือกในการค้าแข้งต่อนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นการอยู่ในอังกฤษต่อไป หรือย้ายออกจากประเทศอังกฤษไปเนี่ยนะแต่โอกาสอยู่ต่อก็มีเพราะอะไรเดอบรอยบอกว่าทั้งลูกทั้งเมียเนี่ยปรับตัวอังกฤษได้แล้วอยู่มาเป็น 10 ปีแล้วก็เลยไม่อยากให้ลูกกับเมียต้องไปปรับตัวที่ประเทศใหม่นั่นเองนะจ๊ะล่าสุด Sky Sport เนี่ยเขาเอาเชกิเวนอดีตผู้รักษาประตูของนิวคาสเซิลแล้วก็ทีมชาติไอร์แลนด์กับเพื่อนร่วมทีมอย่างรอยคีนกัปตันพันดุของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะมาพูดคุยกันกิเวนก็ชื่นชมบอกว่านี่คือหนึ่งในนักเตะที่เติมสีสันในพรีเมียร์ลีกมาอย่างยาวนานแล้วเนี่ยโอเคล่ะเดอบรอยอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วง peak ต่อไปนะแต่เขายังอันตรายทุกฝีก้าวถ้าเกิดเขาย้ายไปในพรีเมียร์ลีกเล่นให้กับทีมอื่นเนี่ยนะซิตี้เนี่ยนะน่าเป็นห่วงเหมือนกันจะเจอเดอบรอยใช้กดยิงประตูทีมเก่าหรือเปล่าอะไรแบบนี้นั่นเองรอยคีนที่อยู่ร่วมรายการด้วยก็เลยพูดขึ้นมาสั้นๆเรียกเสียงฮือฮาทั้งห้องส่งเลยเขาบอกว่าก็ไม่เห็นยากนี่กูว่านะน้องบอยมึงก็ย้ายไปอยู่ยูไนเต็ดดิมึงก็ไม่ต้องย้ายบ้านนะไม่ต้องย้ายเมืองด้วยแค่ย้ายข้ามฝั่งแค่นั้นเองกีเวนกับหัวเราะเอิร์กอาร์กลักยิ้มโบบอกว่าเอ้ยแหมแต่ถ้าเกิดน้องบอยเนี่ยนะอยากเล่นในพรีเมียร์ลีกได้อีกเนี่ยนะก็อาจจะอยู่ต่ออีกสักปีนึงไหมล่ะอยู่ทีมไหนว่ากันไปอย่างนั้นอย่างนี้นั่นเองนะจ๊ะโดยคีนเนี่ยนะก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งในช่วงท้ายรายการเขาบอกว่ากูดูกูรู้แล้วซิตี้แม่งเด็ดขาดอยู่แล้วไอ้เรื่องนักเตะอายุเกิน 30เนี่ยแม่งไม่เคยลังเลที่จะปล่อยตัวอยู่แล้วแต่ถ้าพูดจริงๆอะเดอบรอยเนี่ยนะกูบอกเลยนะต่อให้จะพยายามจะหยุดจะประกบจะสกัดจะเข้าหนักถ้าเกิดเขาหลุดรอดไปได้เนี่ยนะมีช่องเมื่อไหร่นะนักเตะอย่างเดอบรอยแม่งลงโทษคุณได้ทุกทีมแหละโอ้โหเนี่ยนะถือว่าให้เกียรติวินเดอบรอยเนี่ยแกในกระเทยมากๆเลยสำหรับรอยคีนนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วอนาคตของเดอบรอยหลังจบฤดูกาลนี้ออกจากซิตี้แน่นอน 100% จะไปอยู่ที่ไหนต่ออาจจะเป็นในพรีเมียร์ลีกทีมอื่นก็เป็นได้นะอ่ะทีนี้ไปดูกันที่ดีลของมาตุสคุนย่านะจ๊ะตัวรุกทีมชาติบราซิลของวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์สกับแมนยูไนเต็ดที่จะจบในราคา 12.5 ล้านปอนด์ที่เป็นข่าวมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งในคนที่เชื่อมั่นว่ามาตุสคุนยาจะทำได้ดีในระบบกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะนั่นคือหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินอย่างแกรี่เนวิลนั่นเองนะจ๊ะโดยเจ้าตัวเนี่ยบอกแบบนี้เขาบอกเลยบอกว่าเนว่าตอนนี้ยูไนเต็ดขาดแนวรุกที่เก่งๆไปนะขาดเลยบอกเลยว่าขาดไล่น้องคุนย่าเนี่ยนะเข้าระบบกับยูไนเต็ดได้แน่นอนเพราะตอนนี้ยูไนเต็ดปล่อยไปหมดเลยเจดอนเดอะฟรีดอมซานโชไอหมุนอันโตนี่เดอะมุ่งแรดฟอร์ดตอนนี้ยังมีแค่นิวคริสเตียโนโรนัลโดกานาโชที่ยังอยู่นะแต่ว่าทีมก็เสียสมดุลไปเลยในแนวรุกนะยูไนเต็ดต้องการคนที่เลี้ยงกินตัวได้วิ่งทะลุช่องได้ดียิงประตูให้ได้ดีด้วยและนี่คือเรื่องเร่งด่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะให้พูดง่ายๆคือมาตุสคุนย่าเหมาะกับยูไนเต็ดมากๆนั่นคือแนวคิดแล้วก็การวิเคราะห์ของแกรี่เนวิลนั่นเองนะจ๊ะซึ่งถ้ามองจริงๆแล้วฤดูกาลนี้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย34 นัดยูไนเต็ดยิงไปแค่38 ลูกเท่านั้นเองถือว่ายิงน้อยมากเลยนะแล้วก็มีเกมที่แย่สลับกับดีมาตลอดทั้งฤดูกาลตั้งแต่ยุคของเทนฮากจนยุคของรูเบน อโมริมก็ตามนั่นเองนะจ๊ะมาต่อกันที่เรือรบสีฟ้านะจ๊ะแมนเชสเตอร์ซิตี้ของอีเป๊ปเดอะโรคจิตกวาเดโอล่านะล่าสุดเพิ่งเฉือนอาร์เซนอล 2-1 ในช่วงนาทีบาปเนี่ยนะก็ทำให้โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าเนี่ยก็อยู่ในมือพวกเขาอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะเจ้าตัวก็ยอมรับบอกว่าแม้ว่าจะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าหรือจะคว้าแชมป์เอฟเอคัพอะไรก็ตามเนี่ยนะฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ย่ำแย่ของแมนซิตี้นั่นเองนะจ๊ะโดยเป๊ปไปสัมภาษณ์หลังจบเกมแบบนี้นะเขาบอกว่า เป๊ปว่าเรามีฤดูกาลที่แย่นะมันไม่สำคัญหรอกว่าเราจะชิงเอฟเอคัพหรือได้โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่านะสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีในแต่ละซีซั่นที่มันผ่านไปก็คืออะไรอ่ะก็คือพรีเมียร์ลีกมันไม่ใช่แชมเปี้ยนลีกหรือเอฟเอคัพหรอกเพราะนั้นเนี่ยเห็นชัดเจนแล้วว่าฤดูกาลนี้เราดีไม่พอแต่ก็นั่นแหละมันเกิดขึ้นไปแล้วนะหลายผลมันทำให้เรามาอยู่จุดนี้ได้เราก็พยายามจะลดความเสียหายมากที่สุดแล้วก็เป็นบทเรียนสำหรับฤดูกาลต่อไป ตามนั้นนะจ๊ะก็ยังยืนยันคำเดิมนะก่อนหน้านี้สัมภาษณ์แฟนๆก็บ่นอุบแล้วโอ้โหดูถูกถ้วยนั้นไม่เห็นใจถ้วยนี้เลยมองแต่พรีเมียร์ลีกเจ้าตัวยืนยันว่าถ้าจะวัดทีมใดทีมหนึ่งให้วัดจากการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะจ๊ะไปดูทีมแพ้อย่างอาร์เซนอลวิลล่าของอูไนคนอู่ทองเอเมรี่เทรนเนอร์คนเก่งกันบ้างนะจ๊ะล่าสุดเจ้าตัวก็ยอมรับบอกเขาไม่อยากเสียเวลากับความพ่ายแพ้ในเกมที่แพ้กับซิตี้ไป 1-2 เลยแล้วก็มองไปข้างหน้าเพื่อจะพาวิลล่ากลับมาคว้าชัยชนะให้ได้นั่นเองนะจ๊ะโดยอูไนเนี่ยนะก็ยังเข้มข้นเลยในการพาวิลล่าลุ้นติด top 5 นะจ๊ะเพื่อจะคว้าโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าให้กับสิงห์พยองนะเจ้าตัวบอกแบบนี้ว่าโอ้โหพี่ถ้าบอกตรงๆเนี่ยอูบอกเลยว่าเราเสียเวลาอะไรก็ไม่ได้หรอกเราก็สู้เต็มที่แล้วนั่นละสุดท้ายเนี่ยพวกเขาอะยิงประตูในช่วงท้ายเกมได้ก็ต้องยอมกันตรงนี้การแข่งขันนะแม่เข้มข้นแล้วก็สู้เลือกเกินเราสร้างโอกาสได้แล้วแต่เราทำไม่ได้ช่วงเวลาแบบนี้อูก็บอกเลยว่าเราจะต้องมองไปในเกม FA ครับรอบรองชนะเลิศวันเสาร์นี่แหละกำลังเล่นได้ดีแล้วก็พยายามอย่างมากเลยในฟุตบอลถ้วยแบบนี้เราเนี่ยนะอยากจะให้มีโครงสร้างที่แข็งแรงสำหรับสโมสรของเราเราก็ทำได้ดีแล้วก็มีความสุขดีแต่อย่าไปเสียเวลาอย่าไปเศร้าซ้อยง่อยเหงาอะไรให้มันมากนะก็มองไปที่เกมต่อไปแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บชัยชนะให้ได้ อ่ะนั่นคืออูไนคนอู่ทองเอเมรี่นั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้ววิลล่าของเขาในฤดูกาลนี้จะจบฤดูกาลได้สวยงามมากน้อยแค่ไหนนะ ทีนี้ไปดูกันที่ 1 คนที่ฟอร์มดีกับทีมของอูไนคนอู่ทองเอเมรี่ที่แอสตันวิลล่านั่นคือมาคัสเดอะมุ่งแรชฟอร์ด MBE นะจ๊ะตัวรุกวัย 27 ปีทีมชาติอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยืมไปอยู่กับวิลล่าและลงเล่นไปจนถึงตรงนี้ 17 นัดทุกรายการยิงไป 4 ประตูกับ 6 แอสซิสต์แล้วถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะและเงื่อนไขที่วิลล่าให้ไว้กับยูไนเต็ดในสัญญายืมตัวก็คือการเซ็นสัญญาซื้อขาดในราคา 40 ล้านปอนด์เพียงแล้วตอนนี้ข้อเสนอเนี้ยวิลล่ายังไม่ได้ confirm ว่าเงื่อนไขการซื้อขาดจะปลดล็อกหรือจะใช้งานเลยหรือเปล่านั่นเองนะจ๊ะและชี่เองก็มีสัญญากับยูไนเต็ดจนถึงปี 2028 นู่นเลยนะทำให้เทเลกราฟเขารายงานตอนนี้ฟังหูไว้ 3 หูนะเขาบอกว่าแรชชี่เนี่ยประกาศกับเอเย่นบอกว่าไม่อยากย้ายไปเล่นที่ลอนดอนอยากจะอยู่ที่วิลล่าเหมือนเดิมเพราะทีมนี้มีโอกาสไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยและก็ปิดโอกาสในการที่กลับมาที่แมนยูไนเต็ดด้วยเพราะรู้สึกว่ากลับมาเดี๋ยวก็มาเจอสภาพแวดล้อมเดิมๆเจอโค้ชคนเดิมอย่างเดอะหนวดรูเบนอโมริมที่โอ้โหตัดหางเขาปล่อยวัดมาที่วิลล่านั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วการย้ายตัวแบบถาวรของแรชฟอร์ดจะเกิดขึ้นกับทีมไหน ซึ่งตอนนี้เต็งหนึ่งและทีมที่ยืมเข้ามาก็คือแอสตันวิลล่านั่นเองนะจ๊ะเอารอดูแฟนๆอยากให้แรชชี่ไปอยู่ทีมไหนจะได้มองว่าอยู่วิลล่าเนี่ยโอเคนะแย่งตำแหน่งกับโอลิวัตกินส์ได้ด้วยมีนักเตะพวกจอห์นแม็กกินนะมีบูบากามาร่ามีหลายตัวละครยูเรติเลมันส์นี่ก็เล่นเข้าขากันแล้วด้วยในตอนนี้นั่นเองนะจ๊ะอ้าวทีนี้มาต่อกันที่หนึ่งคนนะจ๊ะที่เนื้อหอมเหลือเกินนั่นคือดีนเฮาเซนนะกองหลังทีมชาติสเปนนั่นเองนะจ๊ะซึ่งล่าสุดเนี่ยฟอร์มของเขากับบอร์นมัธนี่โอ้โหแจ่มแจ้งแดงแจ๋มากและมีค่าฉีกสัญญาอยู่แค่ 50 ล้านปอนด์ The Independent เนี่ยรายงานออกมาว่าตอนนี้เซนเตอร์แบ็กวัย 19 ปีเนี่ยจ๊ะมองถึงการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วและเต็งหนึ่งตอนนี้นะที่มีลุ้นจะได้ตัวเข้าไปนั่นก็คือเชลซีหรือว่าฐานอากาศขาดรักนั่นเองนะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้มีทั้งลิเวอร์พูลอาร์เซนอลนะสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลนะจ๊ะเรอัลมาดริดด้วยบาร์เซโลนาด้วยและก็มีเชลซีอีกหนึ่งทีมนะตอนนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าเชลซีพร้อมยื่นข้อเสนอสัญญารวมยาวนานกว่า 7 ปีตามสไตล์เชลซีเลยนะให้กับเฮาเซนเนี่ยนะรวมไปถึงค่าเหนื่อยที่ตามที่ตกลงค่าตัวเนี่ยฉีกสัญญากับบอลมาอยู่ที่ 50 ล้านปอนด์นั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูสุดท้ายแล้วจะเป็นเชลซีเข้าป้ายได้ลายเซ็นเฮาเซนไปจริงหรือเปล่านะส่วน2คนจากบอลมัดที่เตรียมย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้นะคืออองตวนเซเมนโยตัวรุกจอมจี๊ดจ๊าดแล้วก็มีลอสเคอร์เคสจะแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีนั่นเองนะอ้าวรอดูถ้า 3 ตัวนี้ย้ายพร้อมกันบอลมัดน่าจะมีเงินเข้าคลังเกิน 150 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะอ่ะทีนี้ไปดูเรื่องที่จะดำอ่านแล้วก็ตกกระจายไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแล้วอย่างนี้กูจะทำงานดีไปเพื่ออะไรนั่นคือเรื่องของดานิเอลฟาเก้นะจ๊ะกุนซือชาวเยอรมันของลีดส์ยูไนเต็ดที่เพิ่งการันตีการเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะเดลี่เมลเขารายงานออกมาแบบนี้อ่านแล้วก็แบบแอบเซ็งแทนดานิเอลฟาเกอร์เหมือนกันนะว่าบอร์ดบริหารของลีดส์เนี่ยนะเขาสงสัยในตัวของดานิเอลฟาเกอร์ว่าเฮ้ยมึงเก่งจริงปะเนี่ยเพราะอะไรสถิติการคุมทีมในพรีเมียร์ลีกกับนอริชซิตี้2รอบเนี่ยนะฟาเกอร์ทำทีมจบบ๊วยในฤดูกาลแรกซึ่งมีแค่21 คะแนนนะจ๊ะหลังจากนั้นเนี่ยนะก็โดนปลดในรอบ 2 ที่พานอริชเลื่อนชั้นมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเลยนั่นเองเพราะเก็บได้แค่ 5 คะแนนจาก 11 นัดแรกนั่นเองนะจ๊ะทำให้บอร์ดบริหารของลีดส์เนี่ยก็มองแล้วเอ๊ การให้ดานิเอล ฟาเกอร์ทำลีดขึ้นชั้นมาพรีเมียร์ลีกแล้วให้เขาทำงานต่ออาจจะไปลงเอยเหมือนที่นอริชซิตี้เคยเจอด้วยนั่นเองนะจ๊ะโอเคละแม้ว่าก่อนนั้นเนี่ยทำนอริชเลื่อนชั้น2หนทำลีดเลื่อนชั้นอีกหนหนึ่งและทำทีมเก็บแต้มได้เกินหลัก90แต้มมาตลอดเนี่ยนะก็ถือว่าผลงานเยี่ยมมากในแชมเปี้ยนชิพแต่อย่างที่รู้กันโค้ชบางคนนักเตะบางคนทีมบางทีมแม่งเหมือนเป็นเขาเรียกอะไร เป็นพวกน้ำกร่อยอ่ะดีเกินกว่าแชมเปี้ยนชิพแต่ไม่ดีพอพรีเมียร์ลีกและดานิเอล ฟาเกอร์ก็อาจจะเป็นหนึ่งคนนั้นก็เป็นได้นะจ๊ะตอนนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะแฟนลีดเองเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้ปลดเพราะว่าเฮ้ยอุตส่าห์พาเลื่อนชั้นมาก็ลองให้โอกาสทำมันต่อไปส่วนบอร์ดบริหารลีดบอกว่าถ้าให้ทำต่อไปแล้วเกิดมันไม่ work ตกชั้นนี่เงินก็หายไปอีกเป็นหลักร้อยล้านปอนด์ก็เลยตอนนี้ชั่งใจกันไม่รู้จะออกหน้าไหนเลยสำหรับอนาคตของฟาเกอร์กับลีดยูไนเต็ดนะจ๊ะแต่ส่วนตัวเจ๊ดำก็มองว่าก็ต้องให้โอกาสเขาทำไหมอ่ะสุดไหมเขาทำมาผ่านจากแชมเปี้ยนชิพขึ้นมาพรีเมียร์ลีกได้อ่ะแล้วอยู่ดีมาเอ้ยสถิติมันไม่ดีปลดออกแล้วกูจะทำให้ได้เลื่อนชั้นจากแชมเปี้ยนชิพขึ้นมาเพื่ออะไรก็สู้ว่าอยู่ในแชมเปี้ยนชิพไปกูได้ทำงานต่อด้วยไม่ต้องตกงานด้วยเนาะไปต่อที่กุนซือ the normal one อย่างเยนคล็อปนะจ๊ะที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลเป็นที่ปรึกษาให้กับกลุ่มทุนเรดบูลนั่นเองนะแล้วก็ตกเป็นข่าวว่าจะไปคุมเรอัลมาดริดต่อจากคาร์โล อันเชล็อตติเนี่ยนะจ๊ะล่าสุดมาคุส บับเบิลอดีตกองหลังทีมชาติเยอรมันคนบ้านเดียวกับเยนคล็อปแล้วก็เคยเล่นในลิเวอร์พูลด้วยยืนยันเขาเชื่อมั่นในตัวเยนคล็อปว่าน่าจะปฏิเสธมาดริดเพราะมาดริดเนี่ยความกดดันสูงแล้วก็แบบเป็นที่รักเป็นที่ชังภายในการชนะหรือแพ้แค่ 1-2 เกมเท่านั้นเหมือนที่อันเช่เจออยู่ตอนนี้นะจ๊ะโดยบับเบิลเนี่ยบอกเลยว่าการที่คล็อปจะปฏิเสธมาดริดเนี่ยเหลือตำแหน่งเดียวที่เขาอยากจะทำนั่นคือโค้ชทีมชาติเยอรมันหรือว่าบุนเดสเทรนเนอร์นั่นเองนะจ๊ะมาคุสบับเบิลให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่า บัฟไม่แน่ใจนะว่าพี่ JK จะกลับมาทำทีมอีกหรือเปล่าอะแต่มองไม่เห็นเลยว่าเขาจะไปคุมมาดริดได้ยังไงนะและการกลับไปที่ลิเวอร์พูลก็ไม่น่าเกิดขึ้นด้วยลิเวอร์พูลกดดันแค่ไหนมาดริดกดดันกว่านั้นด้วยเนี่ยแพ้นัด2นัดเนี่ยโอ้โหเจอเพ่งเล็งแล้วดูอย่างอันเช่สิตอนนี้ความกดดันสูงมากเลยตอนนี้เท่าที่เห็นในพี่ JK เนี่ยชีวิตดีดีเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกเลยนะผ่อนคลายน้ำหนักก็ลดลงดูหนุ่มขึ้นเยอะเลยดูเหมือนเขามีความสุขกับชีวิตดีนะบัฟมองว่าถ้าเขาจะกลับมารับงานโค้ชจริงๆก็คงเหลือแค่ทีมชาติเยอรมันนั่นแหละที่จะให้พี่ JK มาทำงานก็ต้องรอหลังจากที่ยูเลนนาโกสมันเนี่ยอาจจะย้ายออกจากการเป็นบุนเดสเทรนเนอร์ไปคุมสโมสรใหม่นั่นแหละอาจจะเหลือจุดเปลี่ยนเดียวแล้วในการทำงานสายโค้ชของเยอร์เกนคล็อป ซึ่งจะนำเห็นด้วยนะถ้าไปคุมมาดริด มันอาจจะไม่เหมาะกับเยอร์เกนคล็อปในยุคปัจจุบันที่เขาผ่อนคลายไปแล้วเป็นที่ปรึกษาเป็นหัวหน้ากลุ่มฟุตบอลของเรดบูลนี่ชิลสุดๆเหลือตำแหน่งเดียวคือบุนเดสเทรนเนอร์ทีมชาติเยอรมันที่น่าสนใจจะดำเห็นด้วยกับบับเบิลนะจ๊ะอ่ะไปต่อกันที่มาก้าสื่อสเปนเขารายงานว่ากุนซือจอมเฮียบอย่างฮันซี่ฟลิกของบาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินที่ตอนนี้คั่วแชมป์3แชมป์อยู่นะทั้งโกปาเดลเรนะจ๊ะลาลิกาสเปนแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยนะบรรลุข้อตกลงใหม่กับบาร์เซโลนาเรียบร้อยสำหรับฮันซี่ฟลิกจะขยายสัญญาจากจบฤดูกาลหน้าเนี่ยนะจะไปจบที่ปี 2027 นั่นเองนะจ๊ะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะบาร์ซ่าก็มีปัญหาเรื่องการลงทะเบียนโค้ชลงทะเบียนนักเตะเรื่องของการเงินเพดานเงินเดือนว่ากันไปตอนนี้เนี่ยเขาเคลียร์จบเรียบร้อยและเตรียมจะประกาศต่อสัญญาฮันซี่ฟลิกใหม่ในช่วงจบฤดูกาลนี้นั่นเองนะจ๊ะเป็นดีลที่เขาดีลกันมาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาแล้วนะเพื่อสร้างความมั่นคงความมั่นใจให้กับลูกทีมของฮันซี่ฟลิกและตัวฮันซี่ฟลิกและทีมงานด้วยนั่นเองซึ่งโค้ชวัย60 ปีชาวเยอรมันรายนี้เนี่ยเวลาทำงานกับสโมสรไหนมักจะทำแบบ2 ปีบวก1 3 ปีไม่เกินนี้ซึ่งเช่นเดียวกับบาร์เซโลนา ในมือเขาตอนนี้นั่นเองนะจ๊ะต่อที่มูมหากาฬฟิออเรนติน่านะจ๊ะที่พยายามจะเซ็นสัญญาฟรีโทมัสมูลเลอร์กองหน้าตัวหลอกทีมชาติเยอรมันของบาเยิร์นมิวนิกนะจ๊ะในวัย 35 ปีกำลังจะหมดสัญญากับบาเยิร์นในช่วงจบฤดูกาลนี้แล้วก็จะไม่ต่อสัญญาด้วยจะยุติ 17 ฤดูกาลกับพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะล่าสุดสปอร์ตบิลโดยคริสเตียนฟอกเนี่ยนะเขารายงานออกมาว่าฟิออเรนติน่ายื่นข้อเสนอสัญญาให้กับโทมัสมูลเลอร์เจรจาแล้วก็พิจารณาเรียบร้อยแล้วแต่มูลเลอร์ปฏิเสธทันทีเลยบอกว่าไม่สนใจดีลนี้สัญญาฉบับนี้จากฟิออเรนติน่าแต่อย่างใดนั่นเองนะจ๊ะซึ่งมูลเลอร์เนี่ยฤดูกาลนี้ 40 นัดทุกรายการเล่นให้บาเยิร์นไปเนี่ยทั้งตัวจริงตัวสำรองเนี่ยยิงไป 6 ประตูกับ 6 แอสซิสต์และเตรียมอำลาพี่เสือในช่วงจบฤดูกาลนี้แต่ว่าก็ปฏิเสธฟิออเรนติน่าไปเรียบร้อย 1 ทีมแรกนะจ๊ะไปดูกันที่คริสเตียโนโรนัลโดนะจ๊ะตำนานทีมชาติโปรตุเกสและตำนานของอัลนาเซอร์ทีมดังในซาอุดิโปรลีกในวัย 40 ขวบนะฤดูกาลนี้ยังคงร้อนแรงนะ 36 นัดทุกรายการกดไป 32 ลูกนะแล้วก็ถือว่าพาอัลนาเซอร์เนี่ยเข้ารอบ AFC Champions League Elite นะจ๊ะรอบน็อกเอาท์เนาะแล้วก็พาอัลนาเซอร์เนี่ยอยู่อันดับ 3 ในซาอุดิโปรลีกด้วยนะจ๊ะและเจ้าตัวก็ตั้งเป้าตั้งเลยนะโอ้โหแข็งเด่นเฮ้ยคนละอย่างแล้วจะไปเล่นทีมชาติโปรตุเกสในฟุตบอลโลก 2026 แบบเป็นตัวจริงด้วยนั่นเองนะจ๊ะเล่นเอาตำนานปีกโปรตุเกสอย่างหลุยส์ฟิโก้เนี่ยก็ออกมาหนุนหลังเลยน้องรักแม่น้องคนนี้นี่รักมากนะโดยฟิโก้บอกเลยว่าเจ้าของบอลลงดอร์5สมัยเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปในฟุตบอลโลก 2026 ที่จะเตะกันที่อเมริกาเหนือหรือคอนคาเคฟในปีหน้านั่นเองนะจ๊ะฟิโก้บอกแบบนี้ว่าโอ้ยน้องโดเนี่ยนะเป็นตัวจริงในฟุตบอลโลกสบายๆน้องมันยังเก่งยังเฉียบขาดเฉียบคมอยู่เลยนั่นแหละนี่คือตัวอย่างของคนทั้งโลกเลยนะในเรื่องของการเตรียมตัวเป็นอย่างดีนะความเป็นมืออาชีพพรสวรรค์ของเขาโก้มั่นใจเลยว่าน้องโดเนี่ยยิงประตูได้ตลอดแหละไม่ว่าจะอายุ 40 41 หรือ 42อะนะสิ่งที่โก้ไม่รู้คือเขาจะยิงประตูตัดสินเกมให้กับเราได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ต้องรอดูในฐานะแฟนบอลโปรตุเกสนะเพียงแต่ว่าโก้หวังว่าน้องโดถ้าได้ลงสนามให้ทีมชาติโปรตุเกสเขาจะยิงประตูสำคัญให้เราเสมอตามนี้ซึ่งดูแล้วปีหน้าโรนัลโดก็จะอายุ 41 ย่าง 42 กับการไปลุยฟุตบอลโลกอีกสักครั้งหนึ่งก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะจ๊ะไปดูกันที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยกันหน่อยล่าสุดเมื่อวานออกข่าวมา1เรื่องนะผ่านทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยนะจ๊ะว่ามาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำซำเนี่ยนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยนะก็ตัดสินใจบริจาคเงินส่วนตัว 25 ล้านบาทเพื่อเป็นสารตั้งต้นให้กับสมาคมเนี่ยนะเอาไปมัดจำเพื่อใช้หนี้ให้กับบริษัทสยามสปอร์ตเพื่อไม่ให้กรมบังคับคดีเนี่ยมาดำเนินการยึดหรืออายัดทรัพย์สินของสมาคมกีฬาฟุตบอลนั่นเองนะจ๊ะซึ่งเจ๊ดำเห็นด้วยกับการที่จะต้องจ่ายหนี้ใครเวลาเราเป็นหนี้ใครก็ตามแต่ส่วนตัวนะเจ๊ดำไม่เห็นด้วยกับวิธีการนี้เพราะเจ๊ดำมองว่าสุดท้ายแล้วทำไมต้องเป็นมาดามแป้งใช้เงินส่วนตัวในการที่จะมาจัดการเรื่องราวของสมาคมฟุตบอลโดยที่สมาคมชุดเก่าผู้บริหารนายกอะไรก็แล้วแต่ที่ทำหนี้เอาไว้พูดง่ายๆพูดตรงไปตรงมาคือทิ้งขี้เอาไว้ให้300กว่าล้านแล้วสุดท้ายมาดามแป้งต้องมาทำอะไรแบบนี้ซึ่งโอเคถูกวิธีกับการที่จะต้องใช้หนี้คนแต่ผิดไปนิดนึงนะว่าเอ๊ะทำไมต้องทำแบบนี้ก็ในเมื่อไปไล่เบี้ยไปฟ้องเอาเงินจากคนที่มันทำผิดก็น่าจะดีกว่านั่นเองนะจ๊ะแต่ก็ตามนั้นนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีแผนงานเยอะแยะมากมายนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นการ เปิดรอบนะการแสดงละครเวทีอันธพาล2499อันธพาลครองเมือง The Musical นั่นเองนะจ๊ะก็รายรับเนี่ย15 ล้านปอนด์แล้วก็มีการทำเสื้อพิเศษคนไทยรักบอลไทยกับวอริกด้วยเนาะแล้วก็รวมไปถึงรถโชว์ทั่วประเทศนะจ๊ะแล้วก็มีการระดมทุนรับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาด้วยนั่นเองนะก็อ่ะว่ากันไปแต่เจ้าตัวก็ลงทุนเองก่อนเลย25 ล้านบาทในนามส่วนตัวไม่ใช่ในนามนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั่นเองนะจ๊ะตามนี้นะอ่ะว่ากันไปติดหนี้เขาก็ต้องใช้หนี้เขาถูกเรื่องแต่อาจจะผิดวิธีไปนิดหนึ่งในมุมเจ๊ดำนะส่วนใครมองเห็นยังไงว่ากันไปนะจ๊ะเอานะใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะจ๊ะเจ๊ดำบอกเลยนะว่าไข่กรูมมิ่งเนี่ยเขามีโปรลับนะจ๊ะเอาใจคนชอบของแถมนะพวกแกนะให้สำหรับแฟนๆช่องเจ๊ดำโดยเฉพาะเลยเนี่ยนะจ๊ะเที่ยงคืนนี้นะจนถึงตี 2แค่2ชั่วโมงเท่านั้นนะจ๊ะย้ำตรงนี้นะแค่2ชั่วโมงนะราคา 1,636 บาทแถมฟรีไปเลยใบมีดมูลค่า659 บาทเท่านั้นนะจ๊ะส่วนที่ใครไม่ทันเนี่ยก็ยังมีโปรราคาพิเศษอยู่ก็คือ 1,400 บาทห้ามพลาดวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะจ๊ะย้ำนะทุกคนนะว่าการกำจัดขนเนี่ยนะไม่ใช่เรื่องแปลกจะเป็นผู้ชายผู้หญิง LGBTQ LPG เฮ้ไม่ใช่แก๊สอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะดูแลตัวเองให้สะอาดสะอ้านเข้าไว้เนี่ยนะเพศตรงข้ามเนี่ยเขาชื่นชอบอยู่แล้วนะผู้ชายก็ชอบผู้หญิงสะอาดผู้หญิงก็ชอบผู้ชายสะอาดหรือว่าเพศเดียวกันก็ชอบความสะอาดซึ่งกันและกันอยู่แล้วซึ่งไข่กรูมมิ่งเนี่ยนะเขาใช้ได้ทุกส่วนนะพวกแกนะผู้หญิงก็ใช้ได้ไม่ใช่แค่ผู้ชายนะจ๊ะเพราะเจ๊เองก็เป็นหนึ่งคนที่ใช้จริงๆด้วยนะและย้ำตรงนี้ว่าตอนนี้ของปลอมระบาดหนักมากเจ๊ดำย้ำนะแบรนด์ไข่กรูมมิ่งแจ้งมาว่าตอนนี้เขาออกกล่องรูปแบบใหม่ออกมาแบบนี้เนี่ยนะจ๊ะไม่มีราคาหลักร้อยนะดูดีๆนะหลักร้อยนี่ปลอมนะสำหรับใครที่สนใจของแท้นะจ๊ะจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยก็ฝากด้วยกับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่ง และนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันพฤหัสสีส้มแป้นแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะรักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะแล้วติดตามเจ๊ดำรวมถึงทีมงานได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้เลยนะอีกรอทุกคนนะจ๊ะฝากไว้ด้วยเนาะเอาเจอหน้าเจอตากันอวยพรพวกแกทุกคนเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะขอให้มีความสุขมากๆในวันนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะใครที่เจอเรื่องยากๆเจออุปสรรคอะไรในชีวิตอยู่เจ๊ดำเอาใจช่วยขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของพวกแกในวันนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะใครเจอเรื่องยากๆอยู่นะยิ้มกว้างๆเข้าไว้ไอตัวอุปสรรคไอตัวความยากลำบากเนี่ยมันกลัวรอยยิ้มเพราะนั้นยิ้มกว้างๆสู้กับมันเข้าไว้เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเจ๊ดำเอาใจช่วยขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่นะกับเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เช้าส่วนวันนี้ ไปเว้ย